หลายคนชอบบอกกับผมว่าโรงเรียนมันน่าอยู่ ผมก็เห็นด้วยนะจนกระทั่งเรื่องที่เกิดเมื่อวานเนี่ยแหละ พวกเขาเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นสัตว์กระหายเลือด ที่ฉีกถึงร่างพวกพ้องอย่างไร้ความปราณี จากโรงเรียนที่น่าอยู่ของเรากลายเป็นนรกผีดิบซะแล้ว หยุดอยู่ตรงนั้นแม้เราจะยิง ยิงได้เลยยิง เราต้านพวกมันไม่อยู่มันมีกันมากเกินไป แม้แต่ตำรวจเองก็ยังเอาตัวเองไม่รอด กองกำลังระดับชาติก็เช่นกัน ไงก็ตามพวกเขาได้กักขังพวกเราไว้ในโรงเรียนแห่งนี้ สามผู้รอดชีวิตดวงแข็ง แม่สาวเชียร์ลีดเดอร์ทรงโต สุดหล่ออย่างผม และพ่อทหารดุดันที่บอกจะปกป้องเรา ไงก็ตามเราต้องออกจากที่แห่งนี้ให้ได้ ก่อนที่พวกมันจะหาเราเจอ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมเล่นเกมที่ชื่อว่า Corridor Z เป็นเกมในมือถือ <laughs> แต่ผมมาอัดในคอมเพราะว่าอัดในโทรศัพท์ไม่เป็นก็เคยลองเล่นนานมาแล้วล่ะก็เลยอยากมาเล่นให้ดูว่าระบบเป็นยังไงเผื่อท่านผู้ชมจะสนใจเล่นนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเปิดประตูมา มันจะมีให้เลื่อนเดี๋ยวมันจะมี tutorial ให้นี่ปัดไปทางซ้ายเพื่อล้มสิ่งกีดขวางเข้ามานะถ้าในโทรศัพท์ก็ใช้นิ้วนะไอ้นี่ปัดขวาผมใช้เมาส์แทนพอเล่นในคอมนี่ถ้าจะเลี้ยวก็ปัดซ้ายแล้วแต่นะสังเกตป้ายสีเขียวให้ดีว่ามันให้เลี้ยวทางไหนไอ้นี่เอาท่อแอร์ลงมาก็ให้วางสิ่งของเรื่อยๆปัดซ้ายอีกทีเพื่อเลี้ยวซ้าย มันก็จะมีของตามมุมเรื่อยถ้าสีแดงมันให้เก็บอาวุธนี่เป็นปืนพก pistol ฮะแต่ว่ามันจะยิงไม่ค่อยแม่นเราต้องไปอัปเกรดอีกทีจำได้ว่าถ้าจะให้ยิงแม่นๆนี้เอ้ยเลี้ยวซ้ายก่อน เรียบร้อย finish tutorial คราวนี้ก็แล้วแต่ชะตาเราแล้ว ปัดซ้ายไปก่อนปัดขึ้น ผมจำได้ว่ามัน headshot ซอมบี้ได้แต่ต้องระยะที่ใกล้จริงๆเดี๋ยวผมจะเสี่ยงให้ดูนะเนี่ย triple headshot กันเลยเข้ามาใกล้ๆเนี่ยสามารถยิงได้แต่ว่าอย่าลืมดูกระสุนทางด้านซ้ายบนด้วยเพราะหมดนี่ก็ซวยเหมือนกันเลี้ยวซ้ายก่อน สังเกตว่าระยะทางยิ่งไกลเนี่ยเราจะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นนะยิ่งยากขึ้นอารมณ์แบบ Temple Run อะไรพวกนี้ก็วัดกันไปฮะใครวิ่งไกลสุดก็แจ่มสุดคะแนนก็มากสุดไปด้วย เหมือนเมื่อกี้ผมจะพลาดเหมือนเก็บทองนี่ไง ถ้าเห็นแบบนี้ก็สามารถเก็บได้นะฮะเป็นตังเอาไปพวกอัปเกรดปืนซื้อเสื้อหรืออะไรพวกนี้นี่แหละตัวเกมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะให้วิ่งไปเรื่อยๆพยายามทิ้งห่างซอมบี้ให้เยอะขึ้น bang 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 นี่จัดไปก่อน3 headshot เลี้ยวขวาเลยให้ไวเลยไอหมอนี่น่าจะเป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลมั้งเมื่อกี้ headshot มีการบอก touchdown ด้วยเฮ้ย อารมณ์ลุกหนุ่มฮอตสาวหลง ก็เกมนี้จะไม่ได้วิ่งหนีแค่พวกซอมบี้สามหน่อกิ๊กก๊อกแบบนี้นะฮะมันรู้สึกว่าจะมีบอสด้วยผมจะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอมันนะ โอเคถึงแล้วเป็นประตูอย่างนี้ เป็นบอสพี่อ้วนมัฟฟินจะมีบอสอยู่ประมาณ 2-3 ชนิดนี่แหละก็อยู่ในประเภทบอสนี้จะค่อนข้างวิ่งเร็วถึงเราจะล้มสิ่งขีดขวางแบบไม่พลาดเลยนะแกก็จะวิ่งทันเราอยู่ดีสิ่งที่เราทำก็คือว่า ยิงแกให้เลือดหมดหลอดก่อนที่จะเข้ามาถึงตัวเรา พยายามทิ้งห่างช่วงกับแกไว้เนี่ยมันจะมีปืนให้เก็บเรื่อยๆกระหน่ำไปเลยยิงยังไงก็โดนไอ้พวกตัวใหญ่ๆเนี่ยเลี้ยวซ้ายก่อน หลังจากบอสตายแล้วไอ้ ตัวสามหนอนนี่ก็จะกลับมารับบทเหมือนเดิมเราก็ทำการวิ่งให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้ก็วิ่งมาได้ 1,000 เมตรหรือ1 กิโลแล้วก็คือว่าความไวของมันนี่จะไวมากเลยแทบจะเลี้ยวไม่ทันกันเลยทีเดียว ระบบการเล่นทั้งหมดก็คงจะมีประมาณนี้ที่เหลือคงเป็นระบบของการใช้ไอเทมหรือเสื้ออะไรเดี๋ยวผมจะวิ่งต่อไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะ fail นะ เดี๋ยวพอจบจากนี้เราจะไปที่ interface item ก็เอ้า <laughs> ยังโอ้นึกว่าจะไปต่อได้ไกลกว่านี้โอเคนั้นก็ไปที่หน้าไอเทมกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ไปกินข้าวมาเสียงผมอาจจะแบบว่า ดูตื่นขึ้นมาหน่อยโอเคนี่คือตัวละครตัวเอกของเราโลแกนตัวเอกของเรานั่นเองที่เราเอาไปวิ่งกันรอบเมื่อกี้แล้วก็มันจะมีอีก2ตัวที่เหมือนใน intro ผมอาจจะทำ intro ตอนต้นคลิปด้วยนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ทำหรือเปล่านี่คือเมแกนสาวเชียร์ลีดเดอร์ pom-pom girl สาวคนนี้แจ่มนะผมชอบเล่นมากเลยแบบกระชุ่มกระชวยเวลาได้เล่นเธอถ้าท่านผู้ชมเอาไปเล่นแล้วลองเล่นเธอนะมันจะมีจุดที่ทำให้เรามีสมาธิโอเคคนนี้ SGT William พลโทหรือเปล่าวะน่าจะย่อจากคำว่า Surgeon Surgeon เนี่ยแหละคนนี้ก็น่าเล่นไปอีกแบบเราลองมาดูเวลาก่อนเราจะเริ่มเกมนะมันจะมีไอจุดสตาร์ทเนี่ยเราสามารถเสียตังค์เพื่อจะเพิ่มความได้เปรียบในการแข่งแต่ละรอบได้อย่างเช่นอันนี้ถ้าคุณเสีย50 บาทตรงนี้คุณจะมีปืนตั้งแต่เริ่มวิ่งเลยไว้ต่อกรกับซอมบี้ปืนนี้ก็จะเป็นปืนแบบสุ่มนะในเกมนี้ก็ยังมีปืนหลายชนิดให้เราปลดล็อกกัน ซึ่ง save ของตัวเกมนี้ผมเพิ่งเริ่มเล่นเลย save เก่ามันหายไปกับเครื่องเก่าไปกับไอ้ Kill Me Again ที่เคยลงเมื่อนานมาแล้วอ่ะซึ่งพวก Trip Mine More Ammo หรือว่า Head Start อะไรเนี่ยมันจะปลดล็อกเมื่อคุณผ่านด่านไปเรื่อยๆซึ่งขออภัยด้วยจริงๆที่ save นี้ไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลยเพิ่งเล่นเมื่อกี้เลยไงก็เดี๋ยวไปดูระบบเสื้อแล้วก็ปืนอะไรต่างๆกันดีกว่าตอนนี้เราอยู่ในหน้า interface ของ Outfit นะฮะเป็นเสื้อของเมแกนที่ชื่อว่า Black Mamba เป็นเสื้อที่ทำออกมาแนวแบบชาวร็อกพังนะเป็นเสื้อหนังสีดำแล้วก็ข้างในเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีนรองเท้าน่าจะเป็นลายของธงอังกฤษ โดยรวมจะออกแนวเท่ๆเผื่อเล่นไปแล้ววิ่งเบื่อชุด pom-pom girl ก็สามารถที่จะ ซื้อมาเล่นได้มาดูชุดต่อไปกันดีกว่า โมโตอานะฮะเป็นชุดแนวเหมือน อ๋อแนวขับรถซิ่งชุดนักซิ่งนี่เองซึ่งจากสภาพที่เห็นนะฮะแหวกอกตรงกลางนี่ลูกมะพร้าว2ลูกโผล่มากันเลยข้างหลังเรียบง่ายดูเรียบร้อยไม่มีอะไรพิเศษแต่หันหน้ามาเนี่ยผมคิดว่าผมใช้ชุดนี้นะผมไม่มีสมาธิวิ่งแน่นอน เรามาดูชุดต่อไปดีกว่ารู้สึกเมแกนจะหมดแล้วเป็นของ จ่าวิลเลียม พูดถึงชุดหลักของเมแกนอยู่ไหนวะสงสัยอยู่ซ้ายสุดนี่เป็นชุด pom-pom girl ของเธอเป็นชุดเชียร์ลีดเดอร์สีขาวโทนม่วงน่าจะเป็นสีที่ชอบของเธอนะ ความสั้นนี่มันอะไรกันแล้วก็เป็นชุดที่ค่อนข้างจะโชว์เยอะที่สุดแล้วนะชุดธรรมดาเนี่ยแจ่มสุดแล้วเรามาดูชุดของจ่าวิลเลียมกันดีกว่านี่คือชุดมาตรฐานของแกเลยเป็นชุดเต็มยศใส่เพื่อปฏิบัติหน้าที่ ชุดต่อมาของแกคือ เป็นแนวแรปโยกันเลยทีเดียวเห็นแล้วนึกถึงพวก 50 Cent Chris Brown ผมอยากไปฟังเพลงเขาเลยเนี่ยโอ้มาดูชุดต่อไปกันเลยดีกว่านี่น่าเป็นชุดสุดท้ายโอ้นี่มันเบลดไม่ใช่เหรอ โอ้โหชุดนี้เท่ว่ะเหมือนนักล่าแวมไพร์เลยหวังว่าท่านผู้ชมเคยดูทุกคนนะเรื่องเบลดโอ้โหชุดนี้เป็นผมนี่ผมซื้อชุดนี้เล่นเลยนะเนี่ยโอ้ไม่คิดว่า costume แกจะดูเท่ขนาดนี้นะโอเคเราไปดูตัวเอกของเราดีกว่า ฮะโลแกนพ่อหนุ่มนักกีฬาชุดนี้น่าจะเป็นชุดมาตรฐานที่เป็นแจ็คเก็ตเหมือนแจ็คเก็ตของ แนวสโมสรกีฬาอะไรสักอย่างนะข้างในก็ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวไม่มีอะไรกางเกงยีนรองเท้าดูดีแบบหนุ่มวัยรุ่น ต่อมาเป็น costume ที่ชื่อว่านินจาที เสื้อสีดำตัวนี้ไอสัญลักษณ์รูปตาน่าจะเป็นค่ายเกมของเขาแล้วก็ใส่กางเกงรองเท้าสีแดงอะไรเหมือนเดิมเรามาดูชุดสุดท้ายกันดีกว่า quarterback นั่นไงผมเดาถูกว่าไอหมอนี่มันเล่นรักบี้แน่นอนนี่ดูชุดเขาหมวกกันน็อกอะไรเรียบร้อยชุดนี้เหมาะสำหรับการวิ่งที่สุดแล้วมันมีบอสตัวหนึ่งใส่ชุดแบบนี้เลยนะถ้าท่านผู้ชมลองไปเล่นดูท่านผู้ชมก็จะเจอแนวนี้เลยโอเค costume ทั้งหมดก็มีแค่นี้เดี๋ยวเราไปดูในโหมดของปืนดีกว่านี่เป็นปืนแรกที่ได้ตอนเริ่มเกมเลยเฮ้ย เสียงใครเมแกนมาคลางเลยตอนนี้เราเดี๋ยวช่องบินปะโท สามารถอัปเกรดได้โดยตังจริงหรือตังในเกมก็ได้นะแหมมีทางเลือกด้วย นี่ถัดไปก็จะเป็น shotgun shotgun นี้ต้องเคลียร์ด่าน 3 ก่อนถึงจะปลดล็อกมันก็จะมีปืนที่ปลดล็อกตามช่องเรื่อยๆเมแกนเฮ้ย ด่าน 5 เราก็จะได้ SMG ด่าน 7 เราจะได้ Revolver ลูกโม่ Sawed-Off น่าจะเป็นลูกซองแฝดสั้น ด่าน 10 นี่เราจะได้ magnum เลยน่าจะเป็นปืนที่แรงที่สุด ว่าแต่ไอ้รูปกระเป๋านี่มันคืออะไรแล้วจำไม่ได้ลองเข้าไปดูสิ อ๋อน่าจะเป็นแพ็กเกจในการซื้อของต่างๆซื้อเป็นแพ็คมันก็จะ คุ้มขึ้นมีแบบแพ็คที่เป็นตังจริงกับตังในเกมให้เลือกสรรกันมากมาย ถ้าใครจริงจังมากก็ซื้อตังจริงไปเลยแต่ผมไม่เอานะเก็บไว้เติมเซเว่นไนท์ดีกว่า โอเคจบกันในเรื่องของแพ็กเกจไป อ๋อเราสามารถหาตังโดยการไป พวกดูวิดีโอโฆษณาอะไรเขาก็จะได้ตังค์ด้วยนะ ว่างๆก็ปั๊มจากอันนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวผมลองเล่นเมแกนอีกสักรอบให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ นี่ข้างล่างถ้าจะเห็นเนี่ยมันจะเป็นแบบ mission ให้ดูด้วย เนี่ยผมต้องทำก็คือเลี้ยว2ครั้ง ซึ่งการทำภารกิจสำเร็จเนี่ยมันจะทำให้เราไปด่านต่อไปได้ เห็นไหมตรงนี้เราอยู่ mission 1แล้วเราทำสำเร็จก็จะไป mission 2ทำ mission 2เสร็จเราก็จะไปห้องที่2ซึ่งถ้า3ตัวเนี่ยมันเข้าไปอยู่ห้อง2หมดนั่นหมายความว่าเราไปด่าน2แล้วมันก็จะมีอะไรสักอย่างปลดล็อกเนี่ยแหละเดี๋ยวผมเข้าเล่นเลยโดยใช้มีปืนเริ่มต้นไปด้วย50บาทโอเคไปวิ่งกัน loading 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 แป๊บหนึ่ง loading แป๊บหนึ่ง เมแกนมาแล้วนี่ถือปืนพกมาด้วยโอ้มาเยอะเบี่ยงขวาก่อนท่อแอร์ลงมาท่อแอร์อีกครั้งหนึ่งอย่าเข้ามานะยะให้ฉันเลี้ยวก่อนโอ้ซ้ายซ้าย วิ่งไปเรื่อยๆตอนนี้ เราต้องทำการเลี้ยว2ครั้งเอ้ยตัง20 บาทก็เอานี่เลี้ยวได้ครั้งหนึ่งแล้วสังเกตว่าหลอดข้างล่างนี้มันจะขึ้นมาครึ่งหลอดกันเลยทีเดียวโอเคตอนนี้วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เลี้ยวอีกครั้งหนึ่งนะยิงไปก่อน headshot เมแกนก็แม่นไม่แพ้กันแต่ตัวละครแต่ละตัวมันก็ไม่มี stat ต่างกันนะที่ผมเห็นนะโอเคตอนนี้เรามีกระสุน8นัดเอ้ยไอเนี้ยอะไรเนี่ย อ๋อเพจอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อถ้าอยากวิ่งต่อสามารถกด save yourself ได้นะครับเสีย100บาท แล้วแต่ว่าคุ้มหรือเปล่ามันจะมีกระบองมาช่วยชีวิตเราเมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลย ที่เราเก็บไปเมื่อกี้มันเหมือนเป็นเพจไดอารี่เพื่อที่จะเราจะได้รู้ว่าเนื้อเรื่องโรงเรียนนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีซอมบี้เกิดขึ้นเก็บมาก่อนเลี้ยว นี่ครับเราทำ mission สำเร็จแล้วก็แล้วแต่นะหลังจากนี้ว่าจะวิ่งไปต่อหรือเปล่าหรือว่าจะหยุดแค่นั้นเพราะว่า mission เสร็จเราก็ผ่านด่านอยู่แล้วแน่นอนที่เหลือนี้ก็วัดความเจ๋งตัวเองว่าวิ่งได้ไกลขนาดไหนเอ้ยเลี้ยวซ้ายโอเคผมจะวิ่งจนกว่าผมจะ fail นะหลังจากนี้ โอ้ยไม่ทันแล้ว <laughs> ลืมไปว่ากระสุนหมดเมื่อกี้ไม่ได้ยิงโอเคก็เรียบร้อยฮะ นี่คือการเล่นคร่าวๆของเกม Corridor Z จะเห็นว่าทำ mission เสร็จมันก็ไปช่องใหม่ ไดอารี่เมื่อกี้ก็จะบอกเนื้อเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองอ่านสักใบให้ดูแล้วกันผมไม่แน่ใจนะว่าไดอารี่แต่ละคนเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
I'm panicking. No! Yes! I don't know. Harvard. I'll be knocking at your gate soon. My final year in high school starts tomorrow. Leave suburbs and parents and my little brother. Become the best doctor in genetics ever. Veritas.
รู้สึกว่าจะเป็นไดอารี่ของคนที่ชื่อว่าจิล อาจจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาของการติดเชื้อในโรงเรียนผ่านคนคนนี้จิลไดอารี่โอ้โหมี36หน้ากันเลยทีเดียวกว่าจะเก็บหมดเนี่ยไม่รู้จะเบื่อกันก่อนหรือเปล่านะเกมมันก็วนๆแนวเดิมอ่ะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่โอเคครับถือว่าเล่นฆ่าเวลาได้สำหรับเกมนี้ครับ Corridor Z เอาไว้ไปวัดใจกับเพื่อนก็ได้แบบว่าเอ้ยถ้าฉันวิ่งได้ไกลกว่านายนะนายต้องเลี้ยงข้าวฉันอะไรแบบนี้ก็ ว่ากันไป ทำไมต้องทำเสียงหล่อ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้คงมีสิ่งที่จะนำเสนอไว้แค่นี้ ถ้ามีเกมอะไรน่าเล่นอีกผมจะเอามาให้ดูอีกนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ายังมีอีก บ๊ายบาย